อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะฮะจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มที่กันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับผมไปเลยครับ PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม ครับผมข่าวแรกอันนี้ก็เป็นข่าวที่น่ายินดีสำหรับแฟนเกม It Takes Two นะครับ ก็คือ It Takes Two ครับตอนนี้ทำยอดขายทะลุ 16 ล้านชุด และก็มีคนเล่นเกิน 30 ล้านคนในยอดรวมนะครับ ทีมพัฒนา Hazelight Studio ครับผม คอนเฟิร์มในโพสต์ฉลองครบรอบ 3 ปีการวางขาย It Takes Two นะครับว่า ตอนนี้เกมดังกล่าวได้ยอดขายทะลุ 16 ล้านชุดอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะโพสต์ของ Twitter ไว้ให้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ทีมงานเผยว่า It Takes Two มียอดผู้เล่นทั้งหมดเกิน 30 ล้านคน นับจากยอดคนเล่นบนทั้ง PC Console Subscription และก็ Friend Pass ด้วยนะฮะสำหรับ It Takes Two ครับเป็นผลงานเกม co-op ล่าสุดของทาง Josef Fares ครับ ซึ่งเป็นผู้สร้างเกม A Way Out นะฮะ ที่วางขายครั้งแรกในปี 2021 นะครับ แล้วก็ตัวเกมประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะฮะ ข้อดีของเกมนี้คือระบบเกมที่หลากหลาย มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ตลอด และก็โทนเกมที่แบบสนุกเฮฮา เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ รวมถึงตัวเกมได้รับรางวัล Game of the Year ในปี 2021 ที่ผ่านมาด้วยนะฮะสำหรับ It Takes Two ครับ มีให้เล่นบน PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series และก็ Nintendo Switch นะครับใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้เลยครับข่าวต่อไปอันนี้เป็นข่าวของเกมที่ยังไม่ได้เปิดตัว แต่เคยมีให้เล่น แต่ว่ามันเคยมีดราม่าก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ Ubisoft เผยว่าสาเหตุที่ XDefiant ยังไม่เปิดให้เล่น เพราะมีปัญหาทางเทคนิคไม่ได้พยายามตามกระแส Call of Duty ตามข่าวลือที่เคยมีก่อนหน้านี้นะครับ Ubisoft ยืนยันนะครับว่า XDefiant ยังมีตัวตนอยู่ และก็สาเหตุที่เกมปล่อยช้าเนี่ย เพราะปัญหาทางเทคนิคนะฮะทาง Insider Gaming ครับ ได้อ้างว่าสาเหตุที่เกม XDefiant เนี่ยเลื่อนวันเปิดให้เล่นหลายรอบมากๆนะฮะเพราะว่าไล่ตาม Call of Duty นะครับผมพยายามเกาะกระแสนะฮะเพราะว่าระบบหลายอย่างได้แรงบันดาลใจมาจาก Call of Duty นะฮะล่าสุดทางคุณมาร์ค รูบินครับ Executive Producer ของ XDefiant ฮะได้บอกใน Twitter นะครับว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาทางเทคนิค ไม่ได้พยายามตามกระแส Call of Duty แต่อย่างใดนะครับประเด็นสำคัญของการ delay คือเราพยายามแก้ไขบั๊กและก็อัปเดต Netcode Social System ในเกมนะครับ เพื่อให้ เกมมันดูทันสมัยและก็พร้อมเล่น ซึ่งเราจะเผยความคืบหน้าในเร็วๆนี้นะครับ อาจจะเป็นประมาณต้นเดือนเมษายนก็ได้นะครับ ส่วนข่าวลือที่ว่า XDefiant เนี่ยพยายามลอกฟีเจอร์คล้ายกับ Call of Duty ซึ่งทางคุณรูบินก็ยอมรับว่าเกม XDefiant นะครับมีระบบ Kill Cam ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Call of Duty จริงๆ แต่ก็ไม่ได้พยายามจะตามกระแส Call of Duty ไปทั้งหมดนะครับ ในรายงานของ Ubisoft ระบุว่า XDefiant อาจจะเปิดให้เล่นภายในสิ้นเดือนมีนาคมนะครับ แต่ประเด็นคือวันวางขายหรือวันเปิดให้เล่นก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเลื่อนไม่มีกำหนดหรือเปล่านะครับผมยังไงก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับอันนี้เป็นข่าวสั้นๆนะครับผมเกี่ยวกับ Final Fantasy 16 นะครับ คุณโยชิพีบอกว่า Final Fantasy 16 นะครับอาจลงแพลตฟอร์มอื่น หลังจากเวอร์ชัน PC ออกวางขายแล้วนะฮะ คุณนาโอกิโยชิดะครับ หรือคุณโยชิพีครับโปรดิวเซอร์ของ Final Fantasy 16 ครับ ให้สัมภาษณ์กับ Noisy Pixel นะครับว่าไม่รู้สึกเสียใจที่ต้องจากลาตัวละครเกมดังกล่าวครับ เพราะว่าอีกไม่นานเกมนี้จะลงแพลตฟอร์มอื่น หลังจากที่เวอร์ชัน PC วางขายไปแล้วนะฮะ ทาง Square Enix ก็ยังคอนเฟิร์มว่าในตอนนี้ Final Fantasy 16 ยังมีให้เล่นใน PS5 ก็จริงนะครับ ส่วนเวอร์ชัน PC นี้มาแน่ๆ ถ้าอย่างเร็วอาจจะมาภายในปีนี้ด้วยซ้ำ และเป็นไปได้อีกเช่นกันว่าชาว Xbox และก็ Nintendo Switch อาจได้เล่นเกมนี้ด้วยในอนาคต แล้วเกมมันจะรันบน Switch ได้ยังไงวะ ล่าสุดทีมงานก็ยังยืนยันว่า Final 16 เวอร์ชัน PC กำลังอยู่ในช่วงขั้นตอนสุดท้ายในเรื่องเกี่ยวกับ Performance นะครับ และก็ตัวเกมจะมี demo ให้เล่นก่อนวันวางขายจริง ซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่าเวอร์ชัน PC ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ ถ้าเกิด Final 16 เวอร์ชัน PC มีข่าวคราวยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ Final 16 ก็จะมี DLC ใหม่ออกมาประมาณเดือนเมษายนด้วยนะครับ ยังไงก็ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าอัปเดตให้เพราะเดโมเกมใกล้จะมานะครับผมนะฮะกับ Stellar Blade ครับเตรียมปล่อยเดโมให้แฟนๆลุยกัน 29 มีนาคม 3 ทุ่มนะครับ ทาง Sony Interactive Entertainment ครับและ Shift Up ประกาศว่า Stellar Blade จะปล่อยเดโมให้เล่นกันในวันที่ 29 มีนาคมเวลา 3 ทุ่มตามเวลาไทยนะฮะ และก็เซฟในการเล่นช่วงเดโมนี้จะย้ายไปในเกมเต็มตอนเกมออกได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ ซึ่งตัวเดโมจะเป็นเริ่มตั้งแต่ที่ Eve ตัวเอกของเกมเนี่ย ไปส่งมายังโลกในภารกิจกอบกู้โลกคืนจากเนติบ้าครับ รวมถึงการสู้บอสตัวแรกในช่วง demo ก็จะมีอยู่ใน demo ตัวนี้เหมือนกันสำหรับเกม Stellar Blade นะครับเป็นผลงานเกมของค่าย Shift Up ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกม Nikke ตั้งแต่ตอนแรกที่เกมใช้ชื่อว่า Project Eve นะครับซึ่งพัฒนาอยู่หลายปีเหมือนกันนะครับและเกมจะวางขายในวันที่ 26 เมษายนนี้ ใครสนใจก็รอเล่น demo กันได้นะครับ เพราะว่าใกล้มาแล้ว ส่วนตัวเกมมาปลายเดือนเมษายนนะครับ รอกันได้เลยครับผมอันทั้งหมดนี้ก็คือสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ แล้วก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ